โย่ สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะฮะ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ I am BlackCAT นั่นเอง และวันนี้นะฮะเราก็อยู่ในช่วงสอนจับโปเกมอน โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มช่วงสอนจับโปเกมอนนะครับ ผมขอบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยว่าช่วงสอนจับโปเกมอนเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องในซีรีส์แต่อย่างใดนะฮะ แต่ผมจะมาแค่สอนจับโปเกมอนแล้วก็สอนทิศต่างๆ ให้คุณผู้ชมได้นำเอาไปใช้กันนะครับ ซึ่ง ผมจะหาโปเกมอน เฉพาะยิมที่ผมไปถึงเท่านั้นนะครับ หรือว่า route ที่ผมไปเดินทางไปถึงนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดนอกเหนือจากนั้นนะครับ เราจะไม่แนะนำนะครับว่า โปเกมอนเนี้ยมันอยู่ใน route อะไรนะ ไม่งั้นคุณผู้ชมจะเกิดอาการงงนะครับ ว่า เอ้ยทำไมตัวนี้มันอยู่ route นี้ แล้วผมเนี่ยยังเดินทางไปไม่ถึงเนี่ย แล้วจับมาได้ยังไงนะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะจับเฉพาะเส้นทางที่ผมเดินทางไปถึงเท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับว่าเส้นทางที่ผมเดินทางไปถึงเท่านั้นนะครับ แล้วผมจะจับโปเกมอนหายากในแต่ละ map นั้นมาให้คุณผู้ชมดูนะฮะ ซึ่งในวันนี้โปเกมอนที่เราจะพาคุณผู้ชมไปจับนะฮะ มันเป็นโปเกมอนธาตุมังกรนะฮะ ธาตุ dragon นั่นเองครับผม เป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่มากสำหรับคนที่ดูซีรีส์เรามาตั้งแต่แรกนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพบเจอโปเกมอนธาตุมังกรตามป่าตามหญ้าตามภูเขาเลยนะฮะ และนี่ก็จะเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมจะไปเจอโปเกมอนธาตุมังกรและรับรองถ้าเกิดใครชอบโปเกมอนธาตุมังกรเนี่ยต้องกรี๊ดกราดกันอย่างแน่นอน โอเค ถ้าอยากรู้ว่าตัวนั้นคืออะไร ผมจะบอกให้ก็คือ dratini นะฮะหรือว่ามินิริวนั่นเอง โปเกมอนธาตุมังกรนะครับ ตัวสีฟ้านี่เองฮะ ผมว่าคุณผู้ชมเนี่ยน่าจะรู้จักมันดีนะครับ เพราะว่ามันก็โด่งดังมาตั้งแต่โปเกมอนยุคแรกๆเลยฮะ ซึ่งแปลงร่างเป็นร่างสุดท้ายนี่มันไคริว ซึ่งจะโหดมากดากอนแนนะครับผม มินิริวฮาคุริว แล้วก็ไคริวนะครับสามร่างถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะฮะชื่อภาษาญี่ปุ่น เป็นธาตุมังกรฮะ เห็น type ป่ะครับ คือ type มังกรเลย โอเค เราจะไม่ขอพูดพร่ำทำเพลงนะฮะ เราจะเริ่มทำการจับกันเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็อยู่ที่เมืองโลเซโคฟซิตี้นะครับผม เราต้องเตรียมตัวกันก่อนที่ไปจับนะฮะ ซึ่งเราต้องไปซื้ออุปกรณ์โปเกบอลนะครับ เพื่อเตรียมตัวในการจับโปเกมอนนะครับ ไม่งั้นเราจะมีมอนสเตอร์บอลที่ไม่เพียงพอนะฮะ และครั้งนี้นะครับผมจะซื้ออันต้าบอลไปสัก 3-4 ลูกนะครับ เอาไป 4 ลูกเลยแล้วกัน โอเคครับผม แล้วก็เก็ตบอลสัก 5 ลูกนะฮะ เพราะว่าเงินก็ไม่ค่อยเยอะครับ ไม่งั้นจะลงทุนเยอะเกินไปแล้วเงินจะไม่มีใช้นะฮะ หลังจากที่เราซื้อโปเกบอลเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดินทางไปที่ Route 9นะฮะ ไปเดินทางกันเลยดีกว่า กด shift เป็นการวิ่งนะครับ จะวิ่งไวขึ้นกว่าเดิมนะฮะ หรือจะไม่วิ่งก็ได้นะครับ หรือจะเดินธรรมดาก็ได้ ถ้าเกิดใครอยากใช้ชีวิตอย่าง slow life ตรงนี้ก็จะเป็น call center นะครับ เดินทะลุไปเลยฮะ อย่าไปสนใจครับ หลังจากออกมาจากเมืองโรเซียโคฟใช่ไหมฮะ ก็เจอกับ Route 9นะครับ ถ้าเกิดใครดูถึงตอนซีรีส์หลักนะครับ หรือว่าโปเกมอน brick bronze ที่ผมเล่นอยู่ในตอนนี้นะครับ ผมก็จะมาถึงแถวๆนี้แล้วครับผม แล้วก็ต้องไปที่เดิมนะฮะ คือ Group of Dream นะครับ ตรงที่เราเจอจิราชินั่นเอง โอเคครับผม เราก็มาที่ Group of Dream กันต่อเลยฮะ เดินไปเรื่อยๆครับ วิ่งไปอย่างไวฮะ จะได้ไม่เสียเวลาครับ เราต้องพยายามทำเวลาให้ดีที่สุด โอเค ตอนนี้เราก็มาถึง Group of Dream แล้วนะฮะ ที่เราจะจับวันนี้นะครับ ก็ dratini นะฮะ หรือมินิริวนั่นเอง โอเค ผมขอเรียกว่าเป็นมินิริวดีกว่านะ จะได้ไม่สับสน แล้วก็วิ่งข้ามสะพานตรงนี้มานะครับ ที่ Group of Dream นะฮะ ข้ามสะพานมาเลยครับผม แล้วคุณผู้ชมเนี่ยก็ขึ้นมาบนเนินหินนี้นะครับผม แล้วก็จะเห็นตรงต้นไม้สีฟ้าๆนี่ป่ะฮะ ตรงนี้นะฮะที่เราจะสามารถจับมินิริวได้นะฮะ ก็คือ Group of Dream แล้วก็บ่อน้ำตรงนี้เลยครับ ตรงข้างหน้าเราฮะ ต้นไม้สีฟ้าแล้วก็บ่อน้ำข้างหน้านี่ครับ เป็นที่จับมินิริวนะครับ ผมต้องขอบอกไว้ก่อนว่ามันมีโอกาสน้อยนะครับ ที่จะสามารถจับมันได้ เพราะว่ามันเป็นโปเกมอนประเภท rare นะฮะ มันจะไม่เหมือนคอยคิงนะครับ ก็เลือกทำเลมาเหมาะครับสำหรับในการตกปลานะฮะ เพื่อเราจะตกมินิริวขึ้นมา มาดูกันว่าผมจะใช้ การตกทั้งหมดกี่ครั้งนะ ที่จะได้เจ้ามินิริวนะครับ ถ้าได้ใช้นี่มินิริวนี่จะถือว่ากรีดการ์ดมาก โชคดีสุดๆเลย โอเค ครั้งแรกนะฮะ ป๊าบ ขึ้นมาแล้วครับ เป็นอะไรเอ่ย คอยคิง ว่าแล้ว ครั้งแรกได้นี่ถือว่าสุดยอด ก็คงไม่มีทางที่จะได้แน่นอน เพราะเราก็ไม่ได้โชคดีอะไรประมาณนั้น ครั้งแรกฮะ ครั้งที่สองครับ ต้องรีบดึงคันเบ็ดมาให้ไวนะครับ ถ้าเกิดช้าไปเนี่ยมันก็จะไม่ได้เหมือนกันนะฮะ ต้องใช้ทริคนิดหน่อยนะครับผม โอเค ครั้งที่สองครับ มาคิดคราฟอีกแล้ววะ อะไรวะ เอาใหม่ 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 ผมว่าเราต้องใช้สมาธิฮะ แล้วรวบรวมคันเบ็ด มินิริวจงออกมา ไม่ออกวะ <laughs> โอ้ยตายแล้ว แต่ค่อยๆฮะ ผมหาทำเลแถวๆนี้แล้วกัน ตรงนี้แหละครับ ตกไป ตกไป นี่ก็คือตัวที่4แล้วนะฮะ นี่ไงครับผม เจอไม่ยาก 4 ตัวครับ ไวมาก แล้วมันก็แค่เลเวล10 ถ้าเกิดผมเอาไอเม่นโจมตีเนี่ย รับรองตายแน่นอน เดี๋ยวผมต้องทำการเปลี่ยนโปเกมอนก่อน แล้วนี่โปเกมอน จากการต่อสู้จากจิราชีนี่ผมยังไม่ได้ทำการรักษาเลยวะเอาไงดี เอาลาฟมามันจะตายไหมอะขอเปลี่ยนเป็นลาฟแล้วกันนะครับผม เอาลาฟออกมาสู้ดีกว่า ไม่งั้นไอเม่นต่อยนี่ตายแน่นอน แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าลาฟตีเนี่ยจะตายไหมเพราะเลเวลแค่10เองอะ เราต้องเตรียมโปเกมอนมาเพื่อต่อสู้ให้ดีๆด้วยนะฮะ คัตเตอร์ไม้ไผ่นี่ผมว่าน่าจะตายครับ เอาอะไรดี Double Team Confuse เอาท่านี้แล้วกัน อย่าตายนะเอ้ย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 โอ้ super effect ฮะแต่ก็ไม่ตายครับ ก็ถือว่าเหลือเลือดในระดับที่เราจะสามารถจับได้นะครับ โอเคครับ แล้วบอลที่เราเตรียมมาทั้งหมดมี Ultra Ball Great Ball แล้วก็โปเกบอลพวกนี้นะฮะ เราใช้ Ultra Ball โยนเลย ดูซิครับว่าจะได้ไหมครั้งแรก 2 3 ปิ้ง จับไม่ยากครับ หลังจากที่เราจับไอตัวมินิริวมาได้นะครับ ผมจะให้คุณผู้ชมดู status ของไอตัวมินิริวที่ผมจับมานะครับผม ก็ เลเวล10นะฮะ เป็นโปเกมอนธาตุมังกร เห็นไหมฮะ dragon ฮะ ชัดเจนครับว่าธาตุมังกรนะฮะ แล้วก็ค่า status ทั่วไปนะครับ ก็ค่า IV ก็ กึ่งกึ่งกลางๆครับ ค่า base ของ HP แค่ 20 ค่า Attack เนี่ยน้อยมาก 3 นี่คือแบบน้อยมากๆอ่ะ แต่เกราะนี่ก็ประมาณ Defense ค่า 14 นะฮะ ส่วน SP ATK เนี่ย SP Attack เนี่ยครับ เยอะ ถือว่าเยอะ เกือบ max เลยครับ 29 เยอะมากครับ แต่ค่า SP Def เนี่ยก็น้อยฮะ ซึ่งมันจะโจมตีแรงแต่มันก็บางครับ ต้องให้มันเกิดการพัฒนาร่างก่อนจนร่าง 3 เนี่ย ผมบอกเลยได้เลยว่าไอตัวเนี้ยเก่งมากฮะ ร่าง 3 นี่พัฒนาร่างตอนเลเวล 55 ถ้าผมจะไม่ผิดร่าง 2 ตอนเลเวล 30 ฮาคุริว แล้วก็เลเวล 55 ไคริวนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ช่วงสอนจับโปเกมอนของเราเนี่ยก็ต้องจากลากันไปแค่นี้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะฮะ เหมือนเคยครับ กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมด้วยนะฮะ และเกิดมี trick ดีๆคราวหน้านะครับในการจับโปเกมอนหรือว่า trick การเล่นแปลกๆใหม่ๆนะครับ ผมจะมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ดูอย่างแน่นอนครับ 100%หวังว่าทุกคนนะครับจะสามารถจับมินิริวได้นะโปเกมอนธาตุมังกรด้วยนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันใหม่นะฮะในซีรีส์โปเกมอนตอนที่ 15 ครับ บ๊ายบายครับผม Goodbye.